สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ปิ๊งอีกแล้วนะครับ ที่โอมาด้าแอน JAECOO สาขารังสิตครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งนะครับ มีรถในส่วนของ เจ หก นะครับ เจ หก ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จนถึงราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เซลล์ปิ๊งมีโปรโมชั่น Motor Expo ครับ มาให้กับลูกค้านะครับ สนใจโทรสอบถามเซลล์ปิ๊งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง ได้เลยนะครับ สอบถามได้เลยว่ามีรถรุ่นไหนรับได้เลย ตอนนี้เซลล์ปิ๊งมีโควต้า เจ หก Pro สีขาวสีเงินนะครับ ว่างอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรด่วนๆเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำยินดีให้บริการครับ วันนี้พาชมสต็อกรถครับ ที่ โอ เจ รังสิตครับ วันนี้พา มาชมเจ้า เจ หก สีเงินแล้ว เจ หก สีขาวว่าสวยเท่าไหร่ครับ นี่ สวยมากครับ มีรถว่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเซลล์ปิ๊งมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง ครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำยินดีให้บริการครับ วันนี้รถลงมาเพียบเลยครับ มีทั้งขับสองขับสี่ โฟร์ wheel ราคา สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ครับ สีขาวโปร มีว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของ แล้วก็สีเงินขับสอง สีขาวขับสองมีหมดครับขับสี่ ลูกค้าชอบสีอะไร ทักหาเซลล์ปิ๊งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง ครับ เซลล์ปิ๊งพาชมสต็อกรถ โอ เจ รังสิตครับ วันนี้ พาชม เจ หก ก่อนครับ เพราะเรามีแคมเปญพิเศษเกี่ยวกับมอเตอร์โชว์นะครับสำหรับ เจ หก และ เจ เจ็ด นะครับ ท่านใดมีโครงการอยากออกรถอยู่แล้วนะครับ หรือว่ารอรถ เจ หก อยู่ สามารถทักเข้ามาสอบถามและพูดคุยได้นะครับ เงื่อนไขเดียวกับ Motor Expo ครับ หรืออยากทดลองขับนะครับ เรียนเชิญครับที่ โอ เจ รังสิตนะครับ โอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิต เซลล์ปิ๊ง เซลล์แจง ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนสีอะไร ใช้งานแบบไหน เดี๋ยวเซลล์ปิ๊งแนะนำให้นะครับ ว่าใช้งานใกล้ใช้งานไกล วิ่งได้กี่กิโลมันจะคุ้มไหม ก็สามารถทักมาพูดคุยได้นะครับ เซลล์ปิ๊งมีแคมเปญพิเศษนะครับ มาให้กับลูกค้านะครับ หรือเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเซลล์ปิ๊งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรเซลล์ปิ๊งเอามาลง ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อกรถครับ เจ หก ครับ รถมาเยอะแล้วครับ ท่านใดสนใจ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ